สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพระเครื่องของหลวงปู่ศิลา สิริจันโทกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เบอร์โทรร้านนะคะ 0644419878 นะคะ แล้วก็ QR Code Line ด้านล่างนี้สแกนได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาเบอร์โทรนะคะ ไป add ตรงช่องเบอร์ไลน์นะคะ หรือว่าจะเมมเบอร์ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ สามารถ add มาได้เลยนะคะ ถ้าสนใจพระเครื่องนะคะ ที่ร้านมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางให้นะคะ แล้วก็ ส่งต่างประเทศให้ด้วยนะคะ แล้วก็บริการ VIP ที่สุดเลยนะคะ ก็คือมีบริการเงินผ่อนให้ด้วย เดี๋ยววันนี้เรามาดูพิมพ์หลวงพ่อปานกันนะคะ รุ่นนี้จัดสร้างปี 2564 นะคะ จัดสร้างแค่ พิมพ์ละนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะองค์ละ พิมพ์ละ 299 องค์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ พิมพ์ไก่ก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นพิมพ์หลวงพ่อปานจัดสร้างปี 2564 นะคะ มีจานด้วยแล้วก็ตะกรุดเงินด้านหลังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มวลสารดีมาก องค์พระ หอมมากนะคะ พระตั้งแต่ปี 64 นะคะ จนตอนนี้นะคะ แกะออกมาจากซองยังมีความหอมอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ มีรอยจานหลวงปู่ตะกรุดนะคะ แล้วก็แปะโค้ดตรงนี้นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 82 นะคะ แล้วก็ เป็นคือแบบ สายลุงมากนะคะ พิมพ์นั่งไก่นะคะ นี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 82 นะคะ เดี๋ยวมีพิมพ์ไก่ใช่ไหมคะ แล้วต่อไป เดี๋ยวหาพิมพ์อื่น จัดสร้าง เดี๋ยวนะคะ แม่ค้าดูก่อน พิมพ์ละ 299 องค์นะคะ ทรงครุฑนะคะ นั่งครุฑนะคะ นี่นะคะ เป็นรอยจาน องค์นี้ 274 นะคะ สีสวยมาก นี่นะคะ องค์พระหอมมากนะคะ แม่ค้าเอามาขนม <laughs> หอมจริงค่ะ หอมจริง แต่ถ้า เป็นพระเกที่พิมพ์ออกมาใหม่ๆเลยก็ ถ้าเป็นพวกตะกรุด พวกเนื้อผง พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเหม็นสารเคมีนะคะ แต่ว่าองค์นี้ หอมมากนะคะ เพราะว่ามวลสารเขา เยอะมากจริงๆนะคะ พระหลวงปู่ องค์นี้ทรงครุฑนะคะ มีพิมพ์ไก่นะคะ พิมพ์ไก่สร้าง 299 องค์นะคะ ทรงครุฑ 299 องค์ จะมีแค่ไก่กับครุฑแค่อย่างละ นี่นะคะ ทรงไก่ ตะกรุดเงินนะคะ จัดสร้างแค่อย่างละ299องค์นะคะ น้อยมาก เดี๋ยวนะแม่ ขยายก่อนนะคะพอดี มีแค่ครุฑกับไก่นะคะจริงๆชุดนี้เก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาจะมี เป็นพิมพ์สายรุ้งใช่ไหมคะแล้วก็เป็นแบบ ว่านสบู่นะคะนี่นะคะ จัดสร้าง อย่างละ299เหมือนกัน นี่นะคะ มีเกศาหลวงปู่ด้วยนะคะ สวยมากนะคะองค์นี้ ได้เรนโบว์แบบขาวดำนะคะทูโทน แล้วก็มีจีวรสายสิญจน์ตะกรุดนะคะแล้วองค์นี้เป็นองค์ที่233ใครชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะองค์ไหนใครชอบแคปไว้ได้เลยแล้วก็ รับประกันว่าหอมจริงนะคะ องค์นี้สีเขียวสวยมาก นี่นะคะ องค์นี้องค์ที่13นะคะ เป็นตะกรุดเงิน นี่นะคะเขาจัดสร้างน้อยมากแค่299องค์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหาสีสวยๆให้ดู นี่นะคะ มีสีม่วงอ่อนนะคะแซมๆด้วย องค์นี้ก็จะเป็นเหมือนสีชาไทยนะคะสวยมาก องค์ที่129นะคะ แต่ถ้าจะเป็น สบู่ ว่านสบู่นะคะก็จะเป็นมีเกศาของหลวงปู่ด้วยนี่นะคะ ได้แท้นะคะแม่ค้าบอกก่อนนะคะว่าแท้นะ นี่นะคะ สวยมาก248นะคะ241แล้วก็241แล้วก็189นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อุ้ยยังหอมอยู่เลยค่ะคือแบบไม่ต้องแกะซีลออกมานะคะความหอมนี่คือกลิ่นทะลุออกมาเลยนะคะพาตั้งแต่ แม่ค้าได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะถ้าใครติดตามคลิปจะเจออยู่ว่าเคยลงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว นี่นะคะแม่ค้าเอาไม่แพงค่ะเขาจัดสร้างน้อยมากจัดสร้างพิมพ์ จัดสร้างแค่2พิมพ์นะคะจะมี เนื้อสายรุ้งอย่างนี้นะคะอย่างนี้เขาจะเรียกเนื้อสายรุ้ง เนื้อใส่รุ้งก็คือไก่ก็คือนั่งไก่ใช่ไหมคะ สมเด็จทรงไก่ก็คือจะ299องค์แล้วก็สมเด็จทรงครุฑนะคะก็จะ299องค์ อย่างละพิมพ์ละ299องค์ในเนื้อสายรุ้งนะคะแต่ถ้าเป็นว่านสบู่นะคะก็299เหมือนกันนะคะอย่างนี้นะ นี่นะคะ จัดสร้างน้อยมากอย่างละ299องค์เท่านั้นนะคะแม่ค้าเปิดอยู่นะคะองค์ละนะคะ องค์ละ 1,950 บาทพร้อมส่งเท่านั้นนะคะราคาไม่แพงน่าเก็บมากเลยตอนนี้คือถามหา <laughs> ไม่มีนะคะอยู่ที่นี่หมดแล้วเพราะว่าเก็บไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะอยู่ที่นี่หมดแล้วนะคะไปหากันคือไม่เจอแน่นอนนะคะ ไม่เจอแน่นอน อยู่ที่นี่หมดแล้วนะคะพิมพ์ละแค่299องค์เองนะคะแล้วก็ไม่เยอะจำนวนไม่เยอะ 1,950 บาทพร้อมส่งนะคะถ้าใครสนใจ ทักโทรมาได้เลยนะคะตลอดเกือบ24ชั่วโมงนะคะรุ่นนี้ใครยังไม่เก็บนะคะต้องเก็บเลยนะคะเป็นสมเด็จทรงไก่ทรงครุฑนะคะเขาจะมี สายรุ้งนะคะทรงไก่ก็299ทรงครุฑก็คือ299เหมือนกันแล้วก็ จะเป็นว่านสบู่เลือดก็299เหมือนกันนะคะอย่างนี้นะ นี่นะคะ ไม่เยอะเบ็ดเสร็จอกตกอยู่ประมาณ เกือบ900องค์นะคะใครยังไม่มีต้องมีให้ได้นะคะ ของดีของแท้มวลสารดีๆอย่างนี้นะคะ และจัดสร้างปีลึกด้วยตั้งแต่ปีต้นๆของหลวงปู่เลยแล้วตอนนี้กลิ่นพระยังหอมอยู่เลยนะคะถ้าใครสนใจก็ทักโทรมาที่ร้านขนมหวานพระเครื่องได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ